สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมหนึ่งในตัวละครตำนานที่สามารถตามหากันได้ในอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับผมโดยที่ตัวละครตำนานนั้นเราต้องเติมตังค์ใช่ไหมโดยปกติแล้วเราถึงจะได้มันมานะครับผมในวันนี้ตอนนี้เราเสียแค่เพชรนิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะสะสมลูกอมดาวให้ถึง ห้าหมื่น นะครับผมในการแลกกล่องตรงนี้มานะครับผมนี่กล่องเลือกแสงตำนานนะครับผมเราก็กดเลือกมาเลยถูกป่าวะเนี่ยน่าจะถูกแล้วนะครับผมพอเลือกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะถูกโยนมาอยู่ในกล่องตรงนี้เนาะเราสามารถไปกดรับตัวละครตำนานที่เราอยากจะได้นะครับผมโดยส่วนตัวแล้วลุงมีทั้งสามตัวละคร อีโว นะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอมราเจวอลหรือคีมุนอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นปกกันอยู่แล้วเนาะใช่นะครับผมลุงจะเลือกเจบอลเพราะคิดว่าน่าจะใช้ได้นานที่สุดหรือเปล่านะมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าลุงจะเลือกผิดหรือไม่กดรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแสงแห่งตำนานเจวอลอ่ะพอกดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมเราก็อย่าลืมมาแลกด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับกดแลกปั๊บอ่าหายไปหมดเลยนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอัญมณีอยู่ในตัวละคร อีโว นะครับผมกรุณาถอดก่อนเนาะอ่ะแต่การถอดมันจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะเสียเพชรมันจะเสียเพชรใช่มันจะเสียเพชรแต่เปอร์เซ็นต์การได้อัญมณีคืนมันก็น้อยนิดนะครับผมอัญมณีอาจจะแตกได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับนะก่อนที่ลุงจะเอาน้อง เจ วอล ของเราไปรีวิวนะครับผมลุงก็ต้องทำอะไรก่อนลุงก็ต้องอัปเกรดน้องให้เป็น level max ก่อนนะครับผมแล้วก็จัดจี้ให้น้องนิดหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงอ่าทำอะไรเสร็จปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม let's go อ้าวน้องไม่ได้หายนี่หว่าน้องยังอยู่นี่เฮ้ยเขินเลยนะครับผม let's go อีกรอบนึงในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับหนูพริวนะครับผมบอกเลยนะว่าเป็นตัวปัญหาของเราสุดๆเพราะว่าเรากันอะไรหนูพิวไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลุงก็ลืมด้วยว่าเราจะมาเจอกับตัวละครสาย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
victory นะครับผมก็ไม่ได้เอาเอ่อป้องกัน victory มาล้นๆเลยเห็นไหมมีแต่เมืองผุดแล้วก็ว้าไปเกาะล้างนะครับผมเอ้ามีโลมดาวด้วยเหรอมีสิครับโอเคลุงก็ทอย double ไปเลยเนาะเราเน้นทอย double นะครับผมทอย double ให้เราชาร์จทอย double ให้เราได้ก่อสร้างลูกอมดาวมันไม่ได้สะดุดสายตาเท่ากับเพชรตั้งสิบเม็ดนะครับผม
ตาฉันแล้ว
นี่เป็นไงสุดยอดสุดยอดก็ต้องไปอีกสองครับผมนี่ได้หกด้วยคุก
หก หยุดพักก่อนนะ
โธ่พ่อหนุ่มน่าสงสารไปแล้วเนี่ยเมืองผุดไหมครับ โอเคเอามีราชาเนเทส แบบ ออดิชั่นด้วยออดิชั่นเลย Limited Edition เอ้ยเอาเพชรไปหมดเลยอ๋อไม่แบ่งเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เราก็กะไม่แบ่งเหมือนกัน เอาละครับผมผมก็มีความสามารถของผมนะครับ ความสามารถอะไรอ่ะนี่ความสามารถอะไรของเราอ่ะ นี่ความสามารถอะไรโอกาสยกเลิก skill ผุด landmark อุ้ย ความสามารถเราดีด้วยนั่นเนี่ย สุดยอดไปเลย ไปสองครับเอาไปที่เดียวกันเลยเอาแต่เขาไม่ออกเกาะเนาะ จริงๆเราก็อยากเอาออกเกาะมาเล่นแหละแต่ว่าออกเกาะของเรามันไม่ทอย double ไงมันก็เลยไม่ค่อยชาร์จเท่าไหร่ แย่จัง เขาก็ทอย double เยอะเนาะทำไมไม่ชาร์จบ้าง <laughs> เอ๊ะ เลือกถูกมาหรือเปล่าเนี่ยเอาตำนานเจวอลมาเนี่ย เริ่มสงสัยแล้ว โอเค ผมก็มาตรงนี้เลยครับ แล้วผมก็รอเพียงแค่เขานั้น ทำไมเขานั้นทำไม เขานั้นทำ double นะครับผม จนผมวิก อ่า ง่ายไหม โอเค เออเอาระเบิดเอาหายเฉย พอยสิบครับผมผมชาร์จไหม ผมไม่ชาร์จอ๋อผมชาร์จ ขอบคุณครับ เมืองไม่ผุดนะครับ เพราะว่าผมมีป้องกันเมืองผุด แน่ แต่เขาไม่ต้อง ไม่ต้อง เมืองผุดก็ได้เนาะ เออเดี๋ยวเขาทอยวับมาตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ชนะแล้วนะ เลือกเมืองที่จะท่องเที่ยวเลย เมืองผุดไหม เอ้ย เกือบไปแล้วไม่ล่ะทอยถอยหลังนะครับผม แต่เหตุที่ลุงไม่กดคู่ขี้เพราะว่าเดี๋ยวทอย double มันจะไม่แสดงผลเนาะ ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือเปล่านะครับผม แต่ลุงควรกดไหม <laughs> รู้ว่าลุงควรกดนะ มันแบบมันสุดท้ายแล้วเนาะมันไม่กดมันก็ดูแบบ กระไรกระไรอยู่ เอ่อผมจะ ไม่ warp ครับผมผมทอย double อีกหนึ่งครั้งผมก็ชนะละ ก็บอกแล้วไงว่าอย่ากดอย่ากด ยังก็ไม่เชื่อใจกันเลย จึ๊บ เนี่ย เสียจุยอ่ะเออแทนที่ลุงจะชินุยและเชียวชนะนะครับผม แต่เขาเออเขาก็มี warp เนาะเราก็ไม่ได้มีป้องกันการ ขายซะด้วย ทีนี้ผมก็วาวุ่นเลยเนี่ยตอนนี้ ผมวาวุ่นนะผมวาวุ่นเนี่ย เอ้ยความสามารถเขาไม่ติดว้าว โอ้ยก็ จะไม่กดแล้วนะคู่ขี้อ่ะ กดที่ไรนะใจสั่นทุกที ไปครับผมสิบสองครับนี่เห็นไหมเนี่ยพอไม่กดคุกกี้แล้วติดตลอดเลย แต่ความสามารถดวงจันทร์เราติดไหม ไม่ติด เอาครับผมชาร์จครับป้องกงป้องกันก็ว่ากันไป โอเคครับเดี๋ยวผมจะทอย ทอยเบิ้ลสองนะ ทอยสิบสองมันดูแบบ ไปไกลเกิน เอาสิบสองก็ได้ไปป้องกันเราหน่อย เนี่ยเห็นไหม เออ เนี่ยชนะเฉยชนะพิวด้วย โอ้โหโอ้แจ้งเตือน victory ก็ไม่มีผลกับเรานะครับดูเลย โหดจัง ในตอนต่อไปนะครับผมเราก็ลองมาเล่นเดี่ยวสี่กันบ้างเนาะก็ปล่อยให้เขานะครับผมได้ทำการก่อสร้างทอย double นะครับผมให้เราชาร์จเต็มเดี๋ยวเราก็ชนะเองถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนแรกนะ กลัวตัวเองได้คนแรกเหมือนกัน มันจะซวยมากเลยนะครับผมอุ้ยได้คนที่สองก็ซวยอยู่ดีเนาะคนที่สามคนที่สี่อะสบาย อุ้ยเพชร ในเดี่ยวสี่นี่เพชรเท่าไหร่ ก็อุ้ยยี่สิบเลยเหรอ อุ้ย ดูสิเพชรยี่สิบอ่ะ ต้องละมาต้องเก็บเพชรก่อนไหมเนี่ย คุณผู้ชมครับเขา auto ไปแล้วครับผมหนึ่งคน เขาปาระเบิดไปด้วยครับผมกลายเป็นสีเหลือง mango ไม่ใช่ สีเหลือง yellow ก่อนอย่าข้ามอย่าข้าม อุ้ยไม่ค่อยชินกับพื้นที่ปรโลกสีเขียวเลยครับผมมันดูแปลกๆทอยสองนี่ไงชาร์จ เข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จหน่อย นี่ไงเป็นไงทอยเราทอยเรามีทอยถอยหลังไหมเนี่ย อ๋อมีมีมี ลืม อ่ะฮะสิบสอง เอ้ยไม่ใช่เบิ้ลสอง ใจนายจะไม่แบ่งใครเลยเหรอเพชรอะ สักหน่อยไหม แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงก็สักหน่อยไหม อย่างน้อยก็แบ่งคนที่สองก็ได้ ก็คือใครก็คือเราเองจ้า โอเคอีกที่เดียวจะ victory แล้วนั่นไม่วิกไปเลยล่ะ พนม อย่าท้านะ โอ้ยโล่งอก เมืองใครพูดอะ ไม่เห็นมีเลยอ๋อสีเหลือง mango อีกแล้ว วิดีหลุมดำครับ จบยังจบแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทอยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสี่ถอยหลังนะครับ อ่า แล้วผมก็จะชาร์จเต็มแล้วครับ แล้วผมก็จะไม่แบ่งเพชรให้ใคร ให้ลือคงเดียว ไม่แบ่งให้ใครเอาไปเลยนะ โอเคทอยเบิลสองแบบไม่ต้องกดคู่ขี้นะ เรียบร้อยเป็นไงเออ แทนที่
ตาฉันแล้ว สร้าง
จะเอาไอ้ข้างหน้า ปะโถเอ้ยทอยสีได้ไหมหมีเกี๊ยวนั่นมันชายสีอืมถ้าชายเมียงอืมเชียงใหม่ชายเลียงเชียงรายทำไมอันนี้เล่นได้ อืมผมไปอยู่ไกลๆเขาหน่อยดีกว่า หรือว่าผมเดินไปตรงนี้ เอ้า เขาจะฆ่าผมไหม ผมกลัวเขามาฆ่าผมจังเลย เขาจะฆ่าผมไหมนะ อุ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้ยโดนเห็ดเมาด้วย เอ่อไม่กล้าไปอยู่แถวแรกอะเพราะว่าคนที่สี่เล่นเดี๋ยวมันโจมตีเราดุจดังเซมบงซากุระนะครับผม อยู่แถวนี้ดีกว่าอยู่แถวนี้ก็ไม่รอดก็แปดก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน คิดอะไรอยู่อเล็กซ์อเล็กซ์คิดอะไรอยู่ครับ วางไม่ได้แล้วครับจบ turn อืมรองเท้าเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่ เออเราต้องอยู่รอดตอน turn น้องคนนี้
พื้นที่
น้องเข่าน้อยแล้วก็น้องปีกยักษ์ น้องเข่าน้อยน้องปีกยักษ์แล้วก็น้องเด็กเปรตให้ได้นะครับผม ขโมย marble ใครอ่ะผมเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อเขาตกเองเขาต้องโดนขโมยเองนะครับผม เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ้ยจะว่าไป มีพื้นที่บล็อกพิเศษกับทุกคนเลยนะนี่ โอเคโดนเปลี่ยนละ จบ เขามาเพื่อฆ่าเราจริงๆอ่ะตัวเนี้ย
Double สี่
มาทำไม เมืองเขามีเหรอแถวเนี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
มาทำไมอ๋อมาป้องกันโดยเฉพาะเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้ได้แล้วทำไงต่ออ่ะผมไม่มีเมืองเพิ่มอ่ะเราต้องให้เมืองผุดอันนี้มันจะผุดให้เราไหม สร้างแลนด์มาร์คให้เราหน่อยได้โปรด ไว้เอาไม่ได้
เสี่ยง
ใครมีสลับหลุมดำเหรอเมื่อกี้ใครใช้สลับหลุมดำอ๋อน้องคนนี้ อืมโดนดักสุดๆบอกเลย ทอยห้า ได้ warp ด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
วาร์ปเสร็จปุ๊บ ลงลงตรงไหนครับลงตรงนี้เลยเหรอลงทุนจัง อุ้ย
พื้นที่พิเศษ
ฉลาดมาก เมกาเคเวอร์ฉลาดสุดๆเมืองผุดนะเมืองผุดนะ เมืองผุดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เจ๊ เฮ้ย เมืองเราไม่ผุดอ่ะแล้วเราไม่มีพื้นที่ เราอยากให้เมืองเราผุดแถวเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้หรอ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยจบเธอเลยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
แกก็แรงเกิน แก แกเอ้ย นี่แลนด์มาร์กเหรอไม่ใช่ ทอยสิบสองได้ไหมแก แก <laughs> เมืองไฟซาโฮน่ารำคาญมาก
สิบสอง
เล่นไม่ได้เลย
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
เมืองไฟซาโฮน่ารำคาญสุด
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ๆโอ้ยโดนอะไรอ่ะเออ
เมืองได้แล้ว
โดนพระจันทร์
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมโดนพระจันทร์ ผมโดนพระจันทร์ผมโดนพระจันทร์ แล้วผมล้างสถานะตัวเองยังไงเนี่ย
สาม
โอ้ย โอ้ยตายแน่ๆเลย ผมโดนพระจันทร์น่ะเราไม่มีความสามารถพระจันทร์เพราะว่าเราไม่มี costume ไงเราต้องหาอีกหนึ่งแสนเพื่อที่จะเอา costume เหรอ จะบ้าบอไปไหนเนี่ย
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อืม ทำไมเขาไม่เอาน้องมาน้องตำนานนะลุงอยากโยนดาบได้ตลอดบ้าง เนาะเขาไม่เอาตำนานมาเนาะ สงสารมันเหลือเกิน อ่ะไปลมๆไปไป เออนั่นแหละ ดีมาก อืมเมืองผุดเมืองใครเนี่ย ไม่ใช่เมืองผม เออพื้นที่ตรงนี้เรามัน
Double สอง
recharge เฉยๆมันไม่ได้กำจัด
เจ๋งอะ
debuff อะ
เมืองถูกยึดแล้ว
เอ้า เฮ้
โอ้ยเกือบชนะแล้ว
เดี๋ยวนะ ไลฟ์วิ่งแล้วเหรอ อะไรไปเนี่ย แปลกๆในตาสุดท้ายเราก็มาอยู่กันในเดี่ยวสี่กันอีกแล้วนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็คืออยากจะ ให้เมืองผุด จนเราวิกโดยที่ไม่ต้องทอยเนาะ เหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับผม มีตัวขัดโชคขัดลาภเราตลอดเลย
ได้เล่นเป็นคนที่
มันมาอีกแล้ว เหมือนกันเลยเนี่ยเฮ้ยมูหู โอเครอบนี้เราได้เป็นคนที่สี่นะครับผมนั่งดูยาวๆไปเลยแล้วเราจะมาเก็บตก แลนด์มาร์คของเขาทั้งหมดกันนะครับผม ไปน้องแครอท น้องแครอทใช่ไหม
สอง
น้องคริสต่างหากแล้ว แล้วแครอทคือใคร โอเคนะครับเด้งครับเมืองผุดไหมครับโอ้ ว้าแปะช่องด้านหน้าด้วยเมืองผุดครับผมเมืองผมผุดครับแต่ทำไมไม่มีพระจันทร์ล่ะครับผม อ่าฮะ ว้าบครับ
พื้นที่พิเศษ
นี่ใจคุณจะเก็บลูกอมดาวแถวแรกไปหมดเลยเหรอครับคุณคริส ว้าวอีกละ
เย้
อ๋อไม่ใช่เขาวาร์ปมาต่างหากเรา อืมรอรอรอ รอเรือหรือรอเรียว นี่ไงรอเรียว ไม่เหมือนอ่ะไม่เหมือนเพราะว่าไม่มีไม่มีปีกนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นรอเรียวตัวจริงจะต้องมีปีก
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อืม มา อัลเฟรโด อ่านชื่อแบบแบบเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ อาเรนโด โอเค เมืองก็ไม่พูดอยู่ดี สร้างหลุมดำ เอา ไปสร้างตรงนั้นแล้วใครจะเก็บได้นะถึงยี่สิบเพชร
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมปาระเบิดตามใจฉัน น้องคนนี้มีระเบิดตามใจฉันตลอด นี่ อ๋อเป็นจี้หลักของเขาเลยเหรอระเบิดตามใจฉันเนี่ย เบิร์นสอง
สอง
โอเค ชาร์จให้สักหน่อยไหม เขาเบิ้ลกันบรรลัยนะชาร์จให้อันเดียว อ่ะเมืองก็ไม่ผุดให้เปอร์เซ็นต์การผุดก็ไม่มีนี่ก็โยนจังเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โยนแล้วโยนอีกโยนแล้วโยนอีก แล้วก็เงียบแชะเจบอล
สิบสอง
อือฮึ โอเค เกมมันประมวลผลนานเพราะว่าผู้เล่นหลายคนเหรอ ทำไมมันรู้สึกกว่าจะมุดหลุมกว่าจะวางกว่าจะบลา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 นี่ไงมึงผุดแล้ว คำถามก็คือผุดไปเราได้อะไรเลย อุ้ยไม่สร้างพื้นที่นี่ด้วย พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ผมก็ต้องมานั่งก่อสร้างเองทั้งหมดอยู่ดี พวกคุณก็มีประโยชน์แค่ ทำไมทำให้ผมนั้นทอย double น้อยลงก็แค่นั้น โถเอ้ย หรือว่าผมต้องใช้ โดรนที่มีความสามารถในการบวกเปอร์เซ็นต์ตอนที่เมืองไม่ผุด หรือไออาการเมืองผุดเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกับ พื้นที่ดวงจันทร์ของผม ผมเริ่มจะสงสัยแล้ว ใครมีกันป้ายสีไหม ไม่มีกันป้ายสี น้องเต่านี่ทำอะไรได้เนี่ย โอกาสทอยหน้าหลัง โอเค
สิบสอ
ไม่มีใคร ใส่ถอยไปซี มาเลย มาเชิญปาตรี กุ๊กกรี เรียบร้อย ปุจฉาผมควรวิกแถวไหนดี วิสัชนา แถวแรกไม่ได้ดีแถวสองตกไม่ได้แถวสามโอเคอยู่แถวสี่อย่าฝันเลย
เก้า
เอาจบแล้ว เขาได้ทำการไปลง
ตกพื้นที่พิเศษ
ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วพอลงดาบศักดิ์สิทธิ์ปุ๊บพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เต็มเลยจ้า แต่เขาก็ปลดปล่อยช่องว่างไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แถวแรกมันได้หายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากแถวสามมาเป็นแถวแรกกันนะครับผม ลุงบอกไว้แล้วว่าอย่าไปคิดก่อนเนาะพอคิดก่อนแล้วมันก็จะวุ่นวาย แต่เราคิดสองขั้นสามขั้นทำไมใช่ไหม แล้วมาจบเกมกันดีกว่าครับเด็กๆ กู้เลยมาเลยเหรอ โอ้โห ตัวเมตาจริงๆตัวนี้ไม่ถ้าเกิดว่ามันขายตำนานมันจะซื้อเลยเนี่ย แต่มันไม่มีขายเยอะ มันไม่ขอตัวนี้ทอยสี่ครับผม ทอยสี่มีเกี้ยวเหมือนเดิม
สี่
เพิ่มเติมคือ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอ่อ ผนึกมาเบิลครับผมไปที่สองตรงนี้ครับ พอกดสองแล้วปุ๊บ ผมก็วาร์ปแถวครับ แม่ ผมนี่มันฉลาดเหลือเชื่อจริงๆแม่ ไม่ติด สิบสองไปเมืองนู้นเหรอไม่ไปหรอกทอยสองไปข้างหน้ายังดีกว่า ทอยสามได้ไหม เฮ้ยอุตส่าห์โตแล้วเมืองมันทำไมไม่พูดเลยกันนะวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็นี่ก็ปลาเก่งซะเหลือเกิน
แล้ว
ไปสองทีดิ
Double สองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เออ มานี่หน่อย and then
เลือกเมืองที่ต้องการ
ผมก็จะมาตรง นี้ แล้วมันทำไม่ได้นะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตกเมืองของฉันหรือพื้นที่ก่อสร้าง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไม่ติดเลยเหรอ สองรอบเลยนะ เกินไปไหม นี่ผมเอาตัวอะไรมาเนี่ย ทำไมมันดูไร้ประโยชน์จัง
หก
จิ๊บ อืม ทุกคนทำไม ทำอะไรกันน้อยจัง
Double สอง
ไม่ถอยเบิ้ลกันแล้ว
Double สอง
ตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรเนี่ย
เก้า ตกพื้นที่พิเศษ
มันตายแล้วใช่ไหม พื้นที่ลาวามันจะได้หายไปสักที เฮ้ยมันยังไม่ตาย แล้วใครล่ะที่จะตาย
หยุดพักก่อนนะ
ไม่น่าเกินผม ทอยสองครับทอยอะไรไม่ได้ นอกจากทอยข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
เสี่ยงดวง
แต่คำถามคือมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันไม่แสดงผล นะให้โอกาสตกอีกรอบนึง
เสี่ยงดวง
อ่ะโอกาสขนาดโอ้โหในที่สุด โอกาสก็เป็นของผม ไม่ได้เบิร์แล้วเหรออ๋อได้เบิร์อยู่
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ทำยังไงกับยี่ดิ
เลือกเมือง
แล้วก็อันนี้ส่วนทำยังไงดีครับเนี่ยผมจะอยู่ตรงนี้ดีไหม ใครมันแนะนำผมผมจะตายไหมถ้าเกิดผมมาอยู่ตรงเนี้ย ไปรีชาร์จดีกว่า
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวผมก็ทอยข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังจบ เคลื่อนย้ายแปดเอ้าไม่แปดหรอ
สอง
เบิ้ลสองเอ้ามาลงเมืองผมทำไมอ่ะ แล้วไอ้นี่มันจะ หยุดป้ายสีเมื่อไหร่อ่ะ turn เขาเหรอ เฮ้ยผมชนะดิ กรู กิ้วกิ้วอะฮู
ยอด
เย้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
yes บอกแล้ว ว่าผมนั้นเลือกตัวละครมาไม่ผิด สำหรับใครก็ตามนะครับผมที่จะหาตำนานเจบอลนะครับผมบอกเลยว่าหาเถอะเนาะไม่มีจี้อะไรก็ยังเล่นได้อ๋อแต่ขอมีจี้อยู่หนึ่งอย่างก็คือเพิ่มโอกาสการ ทอยลูกเต๋านะครับผมกับทอยข้างหน้าข้างหลังเนาะมันก็ค่อนข้างสำคัญอยู่นะครับส่วนจี้อื่นไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันได้เกินเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยกันด้วยกันสถานศึกษา ไปเลยครับจุ๊บจุ๊บ